สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม 3 จะมานำเสนอโครงงาน เรื่อง ตู้ฟักไข่ครับ มีสมาชิกดังนี้
สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์ศิริคำ
สวัสดีครับผมนายพงศกรบุญทรัพย์
สวัสดีค่ะ นางสาวศิลปศรวัฒนาภูมิชัยค่ะ
และเด็กหญิงมุทิตาสดโสภาครับ เพื่อนไม่มาครับ
เด็กหญิงหรือนางสาว
นางสาวครับ <laughs> และผมนายสุพนัสสุจริตครับ
อุปกรณ์ในการทำโครงงานตู้ฟักไข่ได้แก่กล่องพลาสติกครับ พัดลมระบายความร้อน ที่วัดอุณหภูมิที่วัดความชื้นครับ
หลอดไฟนะครับ ตัวตัดอุณหภูมิไอ้เต้ารับตัวผู้เต้าเสียบตัวผู้แล้วก็สายไฟครับ
การทำแคนวามีผู้รับผิดชอบสองคนค่ะ 1นางสาวมุทิตาสวยโสภา 2นางสาวศิลปศรวัฒนาภูมิชัยค่ะ
เอาละ
มีเพื่อนคนไหนสงสัยอะไรไหมครับ
หลักการทำเป็นยังไง การทำของพวกเราจะทำยังไงบ้างวางแผนกันว่ายังไงบ้าง อันนี้นำเสนอความเคลื่อนไหวนะ
วางแผนไว้ว่าจะ ผู้รับผิดชอบจะส่วนมากจะแคนวาจะเป็นผู้หญิงครับผู้ชาย จะมา ทำตู้ฟักไข่เป็นอุปกรณ์ชิ้น
ก็นั่นแหละมันทำยังไง
เราจะเอากล่องใบหนึ่งนะครับมา ใส่หลอดไฟ พัดลมระบายความชื้นพัดลมระบายอากาศ ที่วัดความชื้น ที่ตัดอุณหตัวตัดอุณหภูมินะครับ มีปลั๊กไฟเสียบสายไฟประมาณนี้
เพื่อนๆทั้งสองกลุ่มครับกลุ่มละ3คำถามครับเชิญครับ
ถาม
คำถาม
ขอแน่
หลักการทำงานที่สำคัญของตู้ฟักไข่ครับ
หลักการทำงานที่สำคัญนะครับส่วนมากจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิครับ อุณหภูมิว่าจะอุณหภูมิเท่าไหนจะฟักไข่ได้ครับร้อนเกินไปไก่ก็ตายครับ
เราประมาณฟักไข่ต้องใช้เวลาประมาณกี่วันครับไข่ถึงฟักตัว
ประมาณ7 วันครับหนึ่งอาทิตย์ ประมาณ1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ได้
ครับ แล้ว เราฟักออกมาแบบว่าไก่ที่ฟักออกมาจะมีความแข็งแรง มากหรือน้อยเหมือนกับที่แม่ไก่ฟัก
แข็งแรงครับหลักการคล้ายเดียวกันครับแข็งแรง
ครบ3คำถามเลย
ครบแล้ว
โอ้โหถามทีเดียวครบเลย เอาฟังนี่บ้างเนี่ย
อุณหภูมิที่เหมาะสมในการฟักไข่ต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ประมาณอยู่ที่ประมาณ 36 36ประมาณนี้ครับ36 37ไม่เกิน38ครับ
องศาอะไร
องศาเซลเซียสครับ
โอ้ตกใจหมด36 38องศาเซลเซียสอันนี้ศึกษามาแล้วใช่ไหม อันนี้สำหรับห่านสำหรับเป็ดสำหรับอะไร
สำหรับได้ทั้งหมดครับได้ทุกตัวครับ
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างครับ
เดี๋ยวเพื่อนถามก่อนเดี๋ยวกูจะถาม
เออ คือแยกตอบคำถามเลยครับ เออ ขนาดที่มันอยู่ทันควรเป็นเท่าไหร่ครับผม ขนาดที่ไก่สามารถอยู่ได้กี่ตัวต่อหนึ่งวัน
อ๋อขนาดที่ไก่อยู่ได้ ประมาณ 30 ฟองได้ครับ
โอ้กล่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
กล่อง เก็บเสื้อผ้า
กล่องเก็บเสื้อผ้า
กล่องพลาสติกครับ
กะลังครับเป็น
กะลังครับ
กะลังเก็บเสื้อผ้า
มันจะทนไหมนะกะลังอ่ะ
ทนครับแต่ส่วนมาก ถ้าไอ้คน มีมันนี่เนี่ยก็มีไอ้ สตางค์เนี่ยก็ใส่ไอ้ ตู้เย็นครับตู้เย็นพังครับตู้เย็นเก่า
อ๋อเราก็ต้องไปหาตู้เย็นเก่าดู
ถ้าคนที่แบบว่ามีแบบ
ก็เป็นคนละกลุ่มเรานี่แหละ
ครับ
เออ
แต่กลุ่มนี่ก็คือไอ้กลุ่มของผมนี่ก็คือแบบไอ้ใส่แบบเป็นกะลังนะครับเป็นย่อส่วนนะครับย่อส่วนดีกว่าครับ
ย่อส่วน
ครับย่อส่วนจากตู้เย็นเป็นกะลังครับเพราะว่าประหยัดต้นทุน
กระลังกระดาษนี่นะ
กะลังพลาสติกครับ
โอ้ตกใจหมดนึกว่ากระดาษกระดาษโอเคถ้าพลาสติกมันน่าจะทนอยู่เนาะ
ครับพลาสติกทนครับ
โอเคโอเค ครบหรือยังยังไม่ครบนะ
อีกหนึ่งคำถาม
อีกหนึ่งคำถาม
งบประมาณครับถามงบประมาณครับ
ถามงบประมาณ
เอองบประมาณเท่าไหร่ครับ
งบประมาณเนี่ยอยู่ที่ราวๆพันต้นๆครับอาจไม่ถึงพันก็ได้ครับ
ก็ถือว่า ถ้าทำได้ก็คุ้มเนาะคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่เดี๋ยวคุณจะลองเอาไข่ห่านมาฟักดู
ไข่ป่าฟักแล้ว
วันนั้นงูเหลือมเข้าตัวเท่านี้ ห่านไปหนึ่งเป็ดอีกห้า เข้าแค่คืนเดียวนะ
ครูไปเลี้ยงต่อเลยครับ
ดีไหม อะไรนะครับ
ครูไปเลี้ยงงูต่อเลยครับ
โอ้โหไม่ได้ โอเค งบประมาณก็ถือว่าไม่ต่ำไม่สูงเนาะกำลังพอดีกับการทำงาน ต่อไปเราก็ ไปทำ3บท ในแคนวารู้จัก3บทไหมฮะ บทที่1ที่มาและความสำคัญใช่ไหมครับแล้วก็บทที่2ก็จะเป็นทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องบทที่3ก็เป็นวิธีการดำเนินงาน เราก็จะทำแคนวาให้มันครบ3บท3บทเสร็จก็ส่งให้ครูตรวจเรื่อยๆถ้าตรวจผ่านแล้วก็มานำเสนอแล้วก็จะได้เริ่มทำงานกัน โอเคไหม
ครับ
อะไรแคนวาต้องเริ่มแล้วนะ โอเคครับขอเชิญปรบมือเพื่อนด้วย
เรากลุ่มสามของจบการนำเสนอเท่านี้ครับผมครับเอาไหม
เชิญครับกลุ่มต่อไป
บทที่สองนี่ยังก็
บทที่2ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวคุณจะส่งไอ้ตัวฟอร์มให้ ว่าแต่ละบทมีหัวข้ออะไรบ้าง วิธีการดำเนินการ
สามมอเตอร์ไซค์
สาม
สี่เกียร์
เซล
สามแรก
ส่วน
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มที่หนึ่ง
เนี่ย
โครงงานเรื่อง เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ นางสาววรภาปี สวัสดีค่ะ นางสาวชนิตา สวัสดีค่ะ นางสาวนทิพย์เสี่ยงแหลม
สวัสดีครับผมนายรัชตะแดง
สวัสดีครับผมนายถาวกรประกอบครับ
โครงงานเครื่องตัดหญ้าแสงอาทิตย์ จะทำขึ้นเพื่อลดภาวะ มลพิษและประหยัดเชื้อเพลิงค่ะ
ส่วนประกอบในการทำงานมีดังนี้ครับ 1 มอเตอร์ 2 แบตเตอรี่ 3 แผงโซลาร์เซลล์ 4 ใบมีดตัดหญ้า 5 รถเข็นอเนกประสงค์ครับ
วิธีการดำเนินงานก็ จะทำงาน เอาเครื่องมอเตอร์ ไปไว้ส่วนที่จะต้องเป็น ส่วนตัดของมันและ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ด้านบนแล้วต่อสาย เอาต่อเครื่องและแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ แล้วก็ ใส่ใบพัดด้านล่าง การตัดของมัน ครับ
คำถาม มีคำถามไหมคะ
คำถามเพื่อนถามว่ามีคำถามไหม
เสร็จเลย
เสร็จแล้ว
แรงบันดาลใจในการทำโครงงานครับ
แรงบันดาลใจในการทำงาน
อยากลดมลภาวะในอากาศ
มลภาวะในอากาศ
เจ๊จากการ
อ๋อ
ลดควัน
ลดวันนั้น
เชื้อเพลิง
นะครับว่ามันใช้แบบแผงโซลาร์เซลล์มันใช้น้ำมันเคียง เพราะว่าปกติ
ใช้ โซลาร์เซลล์เราไปต่อใส่แบต
ครับ
แล้วก็เอาแบตหมุน
ครับ
มอเตอร์
ไม่เอาแบตจ่ายไฟให้มอเตอร์หมุน
ครับ
แบตเตอรี่ใช่ไหม
ครับ เป็นความคิดที่ดี
โอ้สบายเลย
ก็ไม่เป็นไรครับช่วยๆกัน คำถามครับต่อไปเชิญครับ
วัตถุประสงค์ในการทำงาน
เดี๋ยวก่อนจะ
วัตถุประสงค์ในการทำเรื่องนี้เราคิดว่าเป้าหมายวัตถุประสงค์เราทำไง
เพื่อ ช่วยเหลือชุมชนในการประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันให้มากขึ้น
ประหยัดค่าใช้จ่ายผลพลอยได้เนาะ มีอะไรอีกไหม อย่าเพิ่งตอบเยอะๆเขาตอบเยอะๆก่อนนอกจากประหยัดค่าใช้จ่าย น้ำมันแล้วมีอะไรอีกไหม
ประดิษฐ์ชิ้นงานใหม่ๆขึ้นมาให้ชุมชนเป็นแบบ
ประดิษฐ์ชิ้นงานนวัตกรรมใหม่ๆให้
เป็นแบบอย่างให้ชุมชน
เป็นตัวอย่างเป็นชิ้นงานเป็นแบบอย่างโอเคคำถามต่อไปครับ
การทำเครื่องตัดหญ้า มัน สะดวกสบายไหมครับ
หมายถึงยังไงการทำเครื่องตัดหญ้าสะดวกสบายไหมครับ
ก็สะดวกสบาย
เราไม่เข้าใจงงเลย
เกี่ยวนะ
แบบว่าไปใช่ว่า
เกี่ยวกับมอเตอร์มันสบาย
แบบว่ามันลดภาระ
มันลดภาระ ในการ
หมายถึงเปรียบเทียบระหว่างเครื่องตัดหญ้าธรรมดากับเครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราจะผลิตขึ้นเนี่ย มันมีความสบายแตกต่างกันไหมในการตัดใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
แตกต่าง
แตกต่างยังไงครับแตกต่างยังไงเพื่อนบอกว่าแตกต่าง
เด็กทำได้มันใช้แบบพลังงานเบากว่า
อ๋อ คือ เราใช้แบบเบากว่า
ใช่ค่ะ
เด็กเด็กสามารถใช้ได้ตัดได้
ค่ะแล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วย
ปลอดภัยกว่าด้วยใช่ไหม โอ้ต้องดูแล้วล่ะทีนี้น่าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้น โอเค ครบหรือยังสามคำถามครบแล้วต่อไปครับ
ความทนทานของ วัสดุอุปกรณ์มากน้อยแค่ไหนครับ
ความทนทานของวัสดุอุปกรณ์ที่พวกเราคิดว่าจะผลิตขึ้น
แล้วแต่คนใช้งานหนักหรือเบาค่ะ
แล้วแต่คนใช้งานหนักหรือเบาถ้าคนใช้งานน้ำหนักเยอะๆก็จะหนักใช่ไหม
ก็จะหนักแล้วก็จะไม่ทนทานเท่าไหร่
หมายถึงคุณอ้วนนะ
ว่าค่ะว่า
ไม่เกี่ยวล้อเล่นล้อเล่น ก็คือเราก็ต้องดูชิ้นงานของเราว่ามันเหมาะกับตัดหญ้า หนาบางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค มีเลยครับ
แล้วก็ พลังงาน ที่ใช้จากแผงโซลาร์เซลล์จะพอ เพียงพอหรือใช้นานได้ประมาณไหน
ได้กี่ชั่วโมง
1 ถึง 2 ชั่วโมงค่ะ
1 ถึง 2 ชั่วโมง
ขี่รถไปหาไฟกับมาเปิดตะวัน
1 ถึง 2 ชั่วโมง
แล้ว
แล้วก็ชาร์จใหม่ หรือชาร์จไปเรื่อย
ๆแล้วพลังงานที่ เก็บสะสมมาเก็บใช้ได้นานแค่ไหนหรือว่าต้องชาร์จเรื่อยๆ
ชาร์จเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ตามที่จะใช้งาน
แต่ว่า
ตามที่ว่าที่จะใช้งาน
เมื่อใดไม่ได้ออกไปเสียไปจอดไว้ในบ้านเลย
จะไม่ได้มาซื้อของพลังงานค่ะต้องเอาไปตากแดด
แล้วถ้าฝนตกเราแบบฟ้าครึ้มอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้
แต่เราก็มีแบตเตอรี่เก็บไม่ใช่เหรอ
ใช่
มีแบตเตอรี่เก็บมันก็
ถ้ามันหมดช่วงฝนตกก็ใช้ไม่ได้
อ๋อถ้าแบตหมด
ค่ะ
แล้วฝนตก ก็คือมันมืด มันไม่ชาร์จไฟ ประมาณนี้ ต้องลุ้นแล้วล่ะต้องลุ้นต้องลุ้น ครบหรือยังสามคำถามครับ
เลยครับ
ฮะ
เลยนะ
เลยแล้ว ผมให้เพื่อนด้วยครับ
ไม่เก็บทรงเองอย่างเรา
ยิงแย่งยิงลงอย่างว่า
เก็บทรงอยู่
มาเกิดลืมนะ
ยี่โม่เลย
ลืม
จำแบบนี้เลย
ก็เกิดไม่ได้นะอยู่
นี่แค่นั้น เวลาเยอะเราเลยใช้งานเราไม่หมดเลยเราไม่ใช้โทรศัพท์
ขยับมาอีกนิดนึงครับ
มีช่างของนี้ลักษณะ
แอบแค่เหรอเร็ว
โอเคพร้อมยังครับ เชิญเลยครับ
เรามาจากกลุ่มหนึ่งนะครับผมเราจะมานำเสนอความคืบหน้าโครงงานเรื่องระบบน้ำการปลูกถั่วงอกอัตโนมัติครับผมสมาชิกมีดังนี้ครับผมนายรัฐมนตรี
ครับผมนายวิรัตน์ราชครับ
ผมนายมงคลหลอภักดีครับ
นายกิติลาภ นายปฏิวัติสุขสำราญครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ 1ถัง1ใบ กะละมัง ปั๊มน้ำและสปริงเกอร์กับตะแกรง
ครับผมหลักการทำงานนะครับผม ขั้นตอนแรกเราจะแช่ถั่วงอกไว้1คืนครับจากนั้นก็นำไปใส่ในถังที่เราเตรียมไว้ครับถังก็จะเจาะรูด้านล่างแล้วก็ บนฝาจะติดสปริงเกอร์ไว้ครับ เราจะต่อ ได โวครับเพื่อจะดูดน้ำ จากด้านล่างขึ้นมาหาสปริงเกอร์เพื่อรดน้ำของถั่วงอกครับ ในวันแรก เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนน้ำ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำก็ได้ครับ3 วันก็ถั่วงอกก็จะ พร้อมรับประทานได้แล้วครับ
ในส่วนของ โครงงานในแคนวานะครับก็จะมีผู้รับผิดชอบ3คนครับคือนายกิตินราชวีกับนายณัฐพลขวัญคุณครับ
ประมาณนี้นะครับ
ถามครับ คำถาม
แรงบันดาลใจในการทำงานครับ
แรงบันดาลใจในการทำงานครับแบบว่า แถวบ้านเราจะมีร้าน พวกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านทำอาหารอะไรมากมายที่แบบว่า ต้องได้ใช้ <coughs> พวกถั่วงอกพวกอะไรใช่ไหมครับเราก็คิดว่าจะหารายได้จากตรงนี้ครับเพื่อแบบว่าปลูกถั่วงอกส่งขายเพื่อได้รายได้ประมาณนี้ครับ
วัตถุประสงค์ในการทำงานครับ
จะเป็นการที่ปลูกแล้วเป็นอาชีพเสริมได้และจำหน่ายให้คนที่เขาอยากจะได้รับถั่วงอกไปรับประทานหรือว่าแจกจ่ายตามร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหาร
ถ้าแช่ถั่วงอกเกินเวลาที่กำหนดจะมีผลเสียอะไรไหมครับ
ถั่วงอกอาจจะเน่าหรืออาจจะใช้ไม่ได้ใช้รับประทานไม่ได้เลยครับ
ครบแล้ว
เชิญครับอีกฝั่งหนึ่ง
ถ้าถั่วงอกใช้เวลานานเกินไปจะเกิดผลเสียไหมคะ
ก็เหมือนที่เพื่อนว่านะครับแบบว่าถั่วงอกอาจจะเน่าแล้วก็ อาจจะ ไม่สามารถ รับประทานได้เลยครับ
ใช้เวลาในการทำถั่วงอกกี่วันหรือ ใช้นานไหมคะ
ประมาณ3 วันครับ
สามวันไม่ได้กิน
หรือยัง
ประมาณนั้น
งบประมาณเท่าไหร่คะ
งบประมาณน่าจะไม่เกิน น่าจะประมาณพันนิดนิดพันกว่า
วัสดุอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะ
ถังหนึ่งใบครับ
ถังใหญ่ขนาดไหนถังแบบ
ถังประมาณ เรื่องถัง แก้วขนาด
เอาขนาดเลยโชว์ขนาดเลยประมาณ
ประมาณเนี้ย
แล้วยังไงต่ออะไร
แล้วก็จะเจาะรูด้านล่างเพื่อ ระบายน้ำ แล้วก็ด้านบนจะติดสปริงเกอร์แล้วก็ ติดปั๊มไดโอเพื่อจะดูดน้ำจากใต้ถังที่เรารองไว้ครับขึ้นมาหาสปริงเกอร์แล้วก็ปล่อยน้ำรดถั่ว
อ๋อมันถึงว่าระบบมันจะทวนกันอยู่อย่างนี้
ครับ
วนกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อเป็น คือเราไม่ต้องรดน้ำเอง
ครับแค่เสียบปลั๊กแล้วก็ปล่อยให้มันรดน้ำ
อ๋อคือถ้าแบบมันแล้วมันแตกต่างกับปกติยังไงกับเขาปลูกปกติ
ปลูกปกติ ปลูกปกติอาจจะต้อง ว่า ใส่แช่น้ำหรือว่าแช่น้ำรดน้ำเองประมาณนี้
ความแตกต่างคือ
คือ
ถ้าเป็นเพาะแบบปกติก็คือต้อง
เราต้องมา ต้องมาเปลี่ยนมาอะไรของน้ำเองเรื่อยๆแล้วก็ อาจจะเอาเวลาตรงนั้นทำอย่างอื่นดีกว่าประมาณนี้ครับ
คือถ้าของเราติดตั้งไว้แล้วปุ๊บเสียบไฟปุ๊บก็คือมันก็สามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลย
ครับ
3 วันก็เก็บผลผลิตได้
ครับแล้วก็ลงชุดใหม่
แล้วก็ลงชุดใหม่
คุ้มครับ
หืม คุ้มบอก ครูกำลังคิดอยู่ว่ามันต่างอย่างยังไงกับแบบปกติไง
แบบปกติเราเสียเวลารดน้ำ
เขาลดบ่อยไหม
งานจะเป็นคล้ายๆผักทั่วไปนะครับ
แต่ว่าถั่วงอกน้ำ
เนี่ยครูกำลังคิดอยู่ว่า สมมุติว่า ถ้าเป็นปลูกปกติเนี่ยเราต้องอันนี้เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าที่เราทำแบบเนี้ยแล้วมันมีความพิเศษกว่าแบบปกติยังไง เข้าใจความหมายไหม เราต้องเปรียบเทียบไม่ได้ว่าถ้าทำแบบปกติเนี่ยมันมีข้อดีแบบนี้ข้อเสียแบบนี้แต่ถ้าทำแบบที่เราทำเนี่ยมันมีข้อดียังไงดีกว่าแบบปกติยังไงถึงได้ทำแบบนี้เพราะอย่าลืมว่าเราต้องใช้ต้นทุนใช่ไหมฮะดังนั้นก็ ลองไปเปรียบเทียบดูว่ามันดีกว่าแบบ ปกติอย่างไรนะอันนี้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ครบยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วโอเคครับผมให้เพื่อนด้วยครับ
กลุ่มของเรากลุ่มหนึ่งขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม
ありがとうございます。
Yeah.